ดีมีพื้นที่ในสวนครับผมเนาะ เลี้ยงงัว คันบ่พร้อมอีหลีก็อย่าเลี้ยงครับผม ดีมีที่เจ้าของ ค่ำแล้วครับพี่น้องเกือบบ่ทัน เฮ้ยก็เลยเอางัวมาผูกครับผมมาเอาอย่างน้อยเนาะ เอาอะไรไอ้หนู ค่ำแล้วครับพี่น้องเกือบบ่ทัน เฮ้ยก็เลยเอางัวมาผูกครับผมมาเอาอย่างน้อยเนาะ เอาอะไรไอ้หนู บรรยากาศก็ค่ำแล้วครับ บ้านน้องก็ เกี่ยวหญ้าครับผม มาให้งัวเนาะ อ่าดูดตามบักแอวกันอย่างแห้งแห้งเลย เสร็จแล้ว เข้าคอกมาและเลยอี หัวหล่นตัวใหญ่ เดี๋ยวเขาในกันดอก โอ้ย ต้องลุกขึ้นครับผม ไป เอารถขึ้นจากโรงก่อน ย่างกลับบ้านได้เมื่อคืนนี่พี่น้อง โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างกลัวสิมีประสบการณ์นี่ บางคนกับปาเข้าไป ขอนชีวิตเหรอครึ่งครึ่งชีวิตเหรอครับผม จากอยู่หอดจากปีเนาะ ประสบการณ์ แลกมาโดยความยากลำบากคนว่า กว่าสิมีประสบการณ์ บางคนก็ตายทิ่มซื่อเพิ่นว่า อืม นี่แหละครับผมเลี้ยงงัวเฮาเสียหูครับผมความยากลำบากถนนหนทางการที่เฮา บ่มีหญ้าในสวน เกี่ยวหญ้ามาแต่หน้าได้ดีนะมีหญ้าอยู่หน้าเจ้าของครับผมบ่ได้เกี่ยวมาใส่รถไว้มันออกมาที่ติดลมพี่ อ่าสู่กันอีกยกหนึ่งครับผมไปพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องเก็บตก หลังจากเอารถขึ้นรถขึ้นได้เนาะว่าน้องก็จะเอาขึ้นครับผม อ่าเบิ่งหมองห้อยรถรถขึ้นเด้อครับพี่น้อง นี่หมองห้อยรถขึ้นนี่โลมเอ็ดเป็ดครับผม หญ้ากับปูเกลือกับพ่ท่านงัวครับผม หลุดออกมาการเฮายังบ่พร้อมนี่ครับมันยากครับผมปัญหา นี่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  เห็นบ่มันกินมันก็สิเหยียบเครื่องตัดหญ้าผมเลย เนี่ย บ่น้องก็สิแบกครับ เห็นไหมครับพี่น้อง พลังงัวครับ เก็บตกเก็บตกเอาหญ้าขึ้นเสร็จแล้วก็ไปตัดหญ้าไว้ครับผมตัวนี้ก็มืดมือมุมมือครับผม ปุ๋ยเข่าก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเออ นี่เลยครับผมเดี๋ยวบ่าวน้องการสิจัดการแบบ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สีมา ทุกปัญหา ไหลสดให้พี่น้องฟังเนาะครับเนาะว่าการเลี้ยงงัวเป็นจังไดมันยากบ่เพียงใด พี่น้องก็จะได้เห็นกันครับ ค่อยว่ากันนะพี่น้องเนาะ